เพื่อการทำขวัญควายและยังเป็นการประชน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วหน่วยราชการกำนันผู้ใหญ่
วัฒนพงศ์ศรีเมธารักษ์นะครับสจอำเภอหนองใหญ่ นะครับท่านนายกกมลเลิศประเสริฐเวชนายกเทศมนตรีตำบลกลุ่มสตรีนะครับ ที่มาร่วมในงานส่งเสริมก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนสำคัญเพราะว่าจะทุกปีเหมือนกัน นะครับ
ถ่ายภาพพร้อมกันค่ะขออนุญาต
วดควายแฟนซีค่ะ ก็จะมีประเภทสวยงามและประเภทตลกขบขัน
รักค่ะเรียนเชิญค่ะ สองค่ะ
ขออนุญาตครับค้างไว้ก่อนนะครับ ยกนี้นะครับนายก นายกกมลเข้าไปด้วยครับแป๊บนึงแป๊บนึงจับไว้ก่อนนายก
ค่ะแล้วเดี๋ยววนกลับมาค่ะ เราจะมีรางวัลให้สำหรับควายที่
เฮ้ยทำไมเอามาร่วมมา
สองร้อยกว่าตัวนี่ไม่ใช่ธรรมดา
<laughs>
เยอะนะเพราะว่าขณะนี้ตลาดหนองปรือก็มีการ ประเพณีวิ่งควายเหมือนกัน
อ๋อแข่งแข่งวันเดียวกับเรา
แข่งวันเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็มาที่นี่เยอะเลย สั่งได้ค่ะสั่งได้
อ๋อ
สั่งให้ทำความเคารพก็ทำได้
อ่า
นี่ปรบมือค่ะ
ปรบมือค่ะทำความเคารพท่านประธานด้วย
การแสดงทำความเคารพ
เอาเริ่มเริ่ม สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีควายสีชมพูด้วย
ไปสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับเออ เอาสวัสดีสวัสดีสวัสดี
มีลูกแก่มาด้วยกระทะทองแดง โอ้โห มีกระทะทองแดงด้วย ท่านนายกวิทยาถูกใจท่านมอบรางวัลค่ะ
ค่ะเห็นตั้งแต่อยู่
คุณตาพามาเองเลยอันนี้อะไรเอ่ย
ไหนไหนลงกระทะหน่อยลง
ใหญ่จังเลยนะคะท่านรองมโน
ค่ะเอาขึ้นรถมายังไงเนี่ย
โอ้โห เบอร์อะไรคะเนี่ย
บนหนองใหญ่นี่แหละค่ะ
โอ้บ้านเราเองด้วย
แสนค่ะ
อยากจะทราบจังเลย
อย่าให้หายก็แล้วกัน หมดเลย
เป็นล้านนะคะ
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ
มีควายเผือกด้วยน้องพุทธ
สีชม อ่าสีชมพูสวยสดงดงามเลยทีเดียว
ค่ะ ยังมีอีกค่ะยังมีอีกโอ้ยมีเยอะแยะไปหมดเลย
ชาวนาอยู่กับควายเขาบอกอย่างนี้เนี่ย
เออ
ประเภทตลกขบขันนะคะ มาเป็นทีมทีมที่สามแล้วนะคะ
โอ้ไม่ไม่ให้ควายขึ้นเนาะควายห่างไปนิดไปนิดนั่นแหละห่างอีก
ต่อจากตรงนี้นะคะเราจะมีการประกวดร้องเพลงไทย
อันนี้มาตัวจิ๋วเลยค่ะ รุ่นรุ่นแบบ ค่ะ เอาละ ที่หนึ่งที่สองที่สามถอยหลังไปสามเก้าค่ะเก็บไว้ แล้วเดี๋ยวค่อย
เขาบอกอย่างนี้ไง
เออ
ประเภทกระโหลกทองคำนะคะ มาเป็นทีมที่ที่สามแล้วนะคะ
โอ้เยอะแยะมากมายเลยอ่ะ
เป็นยังไงเป็นนี้มันยากเลย
เป็นเพศผู้เช่นกันค่ะ ในช่วงนี้ขอท่าน
มันเป็นเป็นอย่างเงี้ย มีมีบ่อย มารีบถ่ายหน่อยนะ ไม่ถึงไหมถึงเนี่ยนู้นนู้นน่าจะสามปีสี่ปีป่ะเออนี่กี่ปีประมาณ สองปีเศษครับครับ เพิ่มปีที่สามปี ก่อนเนี่ยผมอยู่ กับพ่อ